เขาเขินนะครับเขาเขินในการที่จะไปเดินทำหน้าเท่แล้วก็ดึงดึงดึงไม่เคยเลยไม่เคยเดินแบบเลยครับแล้วเดินแบบแนวแฟชั่นมากชุดดำใส่แว่นแบบ
เออ
สุดๆ out of comfort zone สุดๆ แล้วเขาบอกผมหมดเลยว่าเป็นสิ่งที่ out of comfort zone ของเขาสุดๆ ให้เกรดเหรอครับ ให้อะไร ให้เกรด
ให้เกรด
A
โอ้เอเลยเหรอ
เอเลยเหรออ่ะ
B บวก
อ่า
B บวก
เนี่ยว่าคะความฮอตของเรามันไม่หยุดเลยนะน้องเอม
มันทวีคูณขึ้นเรื่อยๆพี่เอมจ๋า
<laughs> ดีครับ ดีมากครับ รู้สึกถึงความรัก ตั้งแต่เริ่มเข้าวงการเรารู้สึกถึงความรักจากทุกคน
เออ
เออเออชินแล้วยังคะกับแบบเดินไปไหนเดี๋ยว
ยังเลยยังเขินอยู่ยังไงยังทุกอย่างอยู่เลยครับ แต่ว่า ได้เริ่มเปิดรับทุกอย่างมากกว่าเดิมเราไม่เคยเราแบบโอเค happy มากที่ทุกคนรักเราชื่นชอบเรา
มันต้องดูแลตัวเองเพิ่มมากขึ้นไหมเพราะว่าแบบเราเข้าวงการอะไรอย่างงี้มา
ใช่ครับเพราะว่าเวลาเราน้อยลงอะครับเราได้ออกกำลังกายน้อยลง เราก็ต้องคุมอาหารนิดนึงอะผมก็ซึ่งเจ็บใจผมมากเพราะผมชอบกินมากเลย
เออ โอ้ยนี่ก็ชอบกินเหมือนกัน
เมื่อก่อนคือกินได้เยอะมากพอต่อเราออกเยอะเราเลยแบบโอเคตอนเดี๋ยวนี้ออกได้น้อย
อืม
ใช่ครับ
มันเครียดเลยไหมคะถึงการเพราะว่าใน part ของหลายๆคนลดอาหารมันก็จะมีภาวะแบบเครียดอะจากคนที่เคยกินเยอะๆต้องมาควบคุมตัวเอง
เออ
ใช่ครับ
ทรมานไหมคะ
ครับผม ทรมานครับผมแต่ว่า คุ้มครับทำได้ต้องทำได้อะ
หรือว่าเราแอบโดนสั่งให้ลดให้คลีนตัวเองหรือเปล่า
ไม่อะไม่เรารู้ตัวอยู่แล้วว่าเราต้องมาตรฐานเราต้องประมาณไหนตอนผมก็ไม่ได้ทรมานเกินไปนะผมยังมีจังหวะยังได้กินอยู่ยัง happy อยู่ครับไม่ได้เกินไป
จริงๆการดูแลตัวเองตั้งแต่เราตอนที่เราอยู่ต่างประเทศกับตอนอยู่ไทยมันแตกต่างกันไหมพี่เอม
โอ้แตกต่างมากครับเราต่างประเทศคือกดดันเรื่องการเรียนการศึกษาแล้วก็เรื่องงานแบบที่เป็นผู้ช่วยครูอะครับแต่ว่าที่นี่คือก็เรื่องงานเหมือนกันแต่ว่า
อ่า
มัน ในฐานะที่งานเราก็อยู่ที่บุคลิกเราหรืออยู่ที่ร่างกายเราเราก็ต้องมีอีกระดับหนึ่งที่เกินแบบ
อืมอืม
เราทำงานแล้วเราก็ต้องดูแลตัวเองหลังจากนั้นเพื่องานเหมือนกัน ครับ
อืม
แต่มันก็ไม่ยากเกิน
เราไม่ได้ยากเกินครับโอเคผมเรียบร้อยเพราะว่าผมเป็นคนที่ออกกำลังกายเยอะอยู่แล้ว
อืมมีอะไรที่เรารู้สึกว่ามันฝืนตัวเองที่แบบอุ๊ยอยากจะทำแต่ว่าต้อง <laughs> ต้องเลือกสักอย่าง
มันก็แค่นี้แหละครับขนมนี่แหละ
ขนมเลย
ขนมนี่แหละจริงๆใส่
อ๋อเราเป็นสายกินตัวยงเลยไหม
จริงครับ
อืม
ถามใครก็ได้ที่อยู่กองผมอะครับ
ห้ามใจตัวเองยังไงพี่เอ็ม
อะไรครับ
ห้ามใจตัวเองยังไงแบบว่า
มันยากมาก ผมก็ยังไม่แน่ใจเต็มตัวแต่ว่าก็ เราเป็นผมใช้วิธีแบบ คือกินได้แต่ว่าห้ามเยอะแค่นั้นครับ
อืม
อย่าบอกว่าห้ามกินเลย
อยากรู้มันเคยเห็นในเข้าไปดูในโซเชียลไหมแฟนๆแบบ
เคยครับ
ภาพเราพูดถึงเราตลอดเวลาเรากลายเป็นขวัญใจหลายๆคนไปแล แล้วอ่ะ
เคยเข้าไปดูครับเดี๋ยวนี้ก็เริ่มกล้าเข้าไปดูมากกว่าเดิมเพราะว่าเราเป็นมันคือแบบว่าความรักเนาะเราก็แบบว่าขอบคุณมากครับ
อ่า เราเขินเหรอคะตอนนั้นที่เราไม่กล้าเข้าไปดู
เขินมากเขินมากแล้วรู้สึก guilty ว่าแบบอ๋อเรา เขามาทักเราทำไม <laughs> เราไม่ได้ทำอะไรเลยเราก็แค่นั่งเราก็แค่ยืนอยู่แบบเนี้ยเราก็ไม่
ตกใจอย่างเงี้ยเหรอแบบ
ตกใจแล้วก็แบบโอเคโอเคเกรงมากครับเกรงมากเลย
เออ มันมีอะไรแปลกๆไหมแบบว่าแฟนคลับมาทักเรารู้สึกแบบอุ้ย อะไรเนี่ย
แปลกๆไม่นะทุก อาจจะผมอาจจะยังไม่ดูอาจจะไม่พอ <laughs> แต่ว่าตอนนี้ยังโอเคทุกอย่างทุกคนน่ารักมากครับ
เออ อืม
เราเตรียมตั้งรับหลังจากนี้ยังไงคะเพราะยังไม่มีผลงานแต่ก็
มีแฟนคลับเยอะแล้ว
แฟนคลับเยอะแล้ว ก็ต้องขอบคุณมากแล้วก็เพิ่มความกดดันในแง่ดีสำหรับผมกับผลงานที่กำลังจะทำกับทุกผลงานที่กำลังจะทำอะครับว่า เรามีแฟนคลับแล้วนะเรามีคนที่มีความหวังกับเราแล้วนะเราห้ามทำให้เขาผิดหวังนะครับ
standby ตั้งชื่อด้อมหรือยัง <laughs> รู้จักไหมชื่อ
มีด้อมแล้วนะมีตอนมีเพจแล้ว
เออเนี่ย
มีเพจ
อะครับ มีเพจหลายเพจแล้วแต่ว่าหลักๆคือเพจ
เออ
Hourly Aim อะครับ
อ่า
Hourly Aim ซึ่งเริ่มทำมาตั้งแต่ ก่อนผมเข้าวงการอีก
เออ
ซึ่งผมงงมาก ลงรูปอะไรเราจากไหนก็ไม่รู้ที่เขาผมไม่รู้เลยว่าคือใครแต่ว่าก็ต้องขอบคุณเขามากอะครับ
อะไรให้ตั้งชื่อด้อมแบบนี้ที่น้องถามอยากให้ด้อมเราเป็นชื่ออะไร
เราตั้งไม่ได้นี่เราเขาปกติเขาตั้งกันเปล่า
เราชอบอะไรเอางี้ก่อนเราชอบอะไรก่อน
ไม่เขาตั้งปกติแบบเออศิลปินจะมีเราตั้งได้เราแบบ
เขาตั้งกันเองเหรอครับ
เราอาจจะชอบ
ว่าอยาก
ตั้ง
อะไร
เรียกแทนแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยแบบ
ได้เลยเหรอ
เออ
ให้เรียกแฟนคลับเลยเหรอโอ้อันนี้ผมยังไม่พร้อมเลย
ใช่เป็น เออ
ผมไม่เคยคิดเรื่องนี้เลย
เอออย่างแบบด้อมเบบีด้อม
เธอชอบอะไร
ด้อมเบบี
ทานตะวันอ่ะเราชอบอะไร
เออเราชอบอะไร
ผมจะชอบสิ่งที่ไม่น่า ตรง ชอบหมาต่อมันไม่
อ่า
ต่อมันจะทำให้น่ารักยังไงหมา
ได้ บล็อกบล็อกอะไรอย่างเงี้ย
บอกบอก
เออ
เออบล็อกบล็อก
บอกบอก โอเคเอาครับ
บ็อกกี้อะไร
เอา
ซื้อครับเอาเลยครับบอก
บ็อกบ็อกเอออะไร
บล็อกบล็อก
บอกบอก
อย่างเงี้ย
เออ
บอกบอกมัน
ได้ได้ได้บล็อกบล็อกได้บล็อกบล็อกได้บล็อกบล็อก
ได้นะ จองมีใครจองบอกบอกยัง
เหล่าบล็อกบล็อกอะไรอย่างเงี้ยเรียก
ไม่มีเออเราบล็อกบล็อก
เราบอกบอก ทำไมมันได้เหรอ
เราบล็อกบล็อกของ
เหล่าบล็อกบล็อกของ
เรา
เอม
เอม
บอกบอกโอเคเอาครับ
เนาะ
คือแทน
ซื้อเอาเลย
เอาเนาะ
แฟนคลับเอ็มมา
ครับ
โอเคพี่ให้ฟรีเออ
จากจุดนี้
เออ
เราบอกบอกของเอม
ก็ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวไปคิดเนาะ
ครับ ได้เลยครับ
ปรึกษาแฟนคลับอะไรอย่างงี้
ไม่ผมซื้อแล้วเอาเลยบอกบอกเลย
โอเคเนาะเอาฝาก
เอาเลยเรา
ชวน
เดี๋ยว
แฟนๆเข้าด้อมหน่อย
เอาเลย
ถามบ้างถามอ๋อเอาไปเขาเริ่มก่อน
เออ
เออ
อ่ะชวนแฟนๆเข้าด้อมบล็อกบล็อกของเราก่อน
ได้ครับก็ฝากติดตามแล้วชวนทุกคนมาเข้าด้อมบล็อกบล็อกของผมนะครับ
เออ
เออเดี๋ยวแฟนคลับ
ถามล่าสุด
แล้วแฟนคลับไม่ชอบเลยว่าแฟนคลับ
ตั้งจริง
อ๋อแฟนคลับชอบ
อะไรวะ
ถามล่าสุดคุณพ่อไปเดินแบบ
โอ้
เออ
โอ้โห
อยากต้องมี train ให้คุณพ่อไหมคะ
หรือว่าคุณพ่อเขาเซียน
ว่าอะไรยังไงคะ
คุณพ่อมาถามคุณพ่อกังวลมากแล้วมาถามผมแบบ
อยู่แล้ว
หนักมากเลยอะ คุณพ่อกังวลมากแล้วเราก็มาถามผมด้วยอะว่าแบบเป็นไงบ้างแล้วจะต้องเดินยังไงเขาเก่งมากใช่ใช่แต่ว่า
เออ
ผมว่า แนวนี้คือมันห้ามคิดมากครับแล้วผมดูพ่อเพราะว่าผมก็เป็นคนที่คิดมากผมก็บอกให้เขาปล่อยเราก็ตามอารมณ์ที่เขาบอกครับแต่ว่าตลกมากที่พ่อมาถามผมอะ
เออ เออ
นี่คือต้อง train ให้คุณพ่
ใช่ตลกมากตลกมาก
จริงๆใครกังวลกับกันระหว่างคุณพ่อกับเรา
โอ้ อาจจะผมแหละไม่พอพอกันเลยพอๆกันเลยเพราะจริงๆแล้วตอนแรกคุณพ่อเขาไม่ได้อยากแบบเขากลัวมากจนไม่อยากรับเลยอะครับแต่ว่าสุดท้ายก็ไป
<laughs>
แล้วผมว่าก็ออกมาดีครับออกมาดีชุดเท่ชุดหล่อมาก
อืม เออ
แล้วแกบอกไหมว่า
สิ่งที่กังวลคืออะไรคะ
เขาเขินนะครับเขาเขินในการที่จะไปเดินทำหน้าเท่แล้วก็ดึงดึงดึง เขินมาก
แกบอกไหมคะว่าเหตุผลอะไรที่แกตัดสินใจมาเดินแบบเพราะว่าไม่เห็นภาพนี้มาแบบเคยไหมมีไหม
ไม่เคยเลยไม่เคยเดินแบบเลยครับแล้วเดินแบบแนวแฟชั่นมากชุดดำใส่แว่นแบบ
เออ
สุดๆ out of comfort zone สุดๆแล้วเขาบอกผมหมดเลยว่าเป็นสิ่งที่ out of comfort zone ของเขาสุดๆแต่ว่าเขาได้ทำแล้วผมว่าออกมาได้ดีก็ยินดีด้วยครับต้องยินดี
คือเห็นลูกหล่อก็เลยต้องแบบอ่ะ
ต้องเราไม่ได้เนาะ
กลับมาบ้างเออ
จริงๆแล้วผมเกือบไปกับเขาแล้วครับแต่ผมติดการถ่ายละครอยู่วันนี้ครับพอดี
ให้คุณพ่อกี่คะแนนดีคะในฐานะที่เราเป็นเทรนเนอร์ให้
ให้เกรดเหรอครับให้อะไรให้เกรด
ให้เกรด
A
โอ้เอเลยเหรอ
เอเลยเหรออ่ะ
B บวก
อ่า
B บวก
ลดคะแนนพ่อแล้วเนี่ย
ลดคะแนนพ่อตอนแรกจะให้ A แล้วจะ
จะเออยู่แล้ว
A ให้ A แล้วคิดอีกที B บวก